สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวพิญญาโคสิทธิ์ค่ะ นิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ยินดีนำเสนอข้อมูลในการดูแลตนเองนะคะ ภายหลังการผ่าตัดต่อมเนื้องอกใต้สมองนะคะ ด้วยกล้องจุลทรรศน์ผ่านทางจมูกค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเออขอให้ทุกคนนะคะที่นำที่เข้ามาฟังในบทเรียนนี้เนี่ยทดสอบบทเรียนก่อนที่จะเริ่ม การเรียนการสอนดังนี้ก่อนค่ะ ภายหลังจากที่เราได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าส่วนไหนที่เรายังไม่เข้าใจค่ะ วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้และก็ความเข้าใจนะคะ ในโรคของเนื้องอกต่อมใต้สมองว่าคืออะไรนะคะ สามารถสังเกตอาการผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังการผ่าตัดนะคะ แล้วก็เมื่อกลับบ้านจะมีสิ่งใดที่เราจะต้องสังเกตตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้มาพบแพทย์ ก่อนที่จะมีอาการผิดปกติมากเกินไปเกิดขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มเรียนรู้ที่กายวิภาคของต่อมใต้สมองนะคะ ว่าเจ้าต่อมใต้สมองเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและมีความสำคัญยังไงนะคะ ต่อมใต้สมองดังที่เราเห็นในภาพนะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณฐานของกะโหลกศีรษะค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปเราจะเห็นว่าอยู่ตรงบริเวณที่ ไม่ใช่ส่วนของเนื้อสมองนะคะ ก็จะอยู่ใต้บริเวณฐานกะโหลกศีรษะ ซึ่งจะมี ลักษณะของ เส้นประสาทจำนวนมากนะคะ มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะผ่านทางบริเวณโพรงของไซนัสนะคะ เอ๊ะ แล้วต่อมใต้สมองเนี่ยนะคะ มีความสำคัญยังไงนะคะ แล้วก็โรคเนื้องอกต่อมใต้สมองเกิดขึ้นได้ยังไง ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นได้เท่ากันหรือเปล่านะคะ พบมากในผู้ใหญ่เลยค่ะ เป็นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ และก็พบว่า เป็นพบอุบัติการณ์การเกิดเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มของเนื้องอกสมองทั้งหมดค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ ความผิดปกติในการทำหน้าที่เนี่ยก็จะเกิดจากการที่ต่อมนั้น มีส่วนในการ กระตุ้นการเจริญ มี มีส่วนในการทำหน้าที่อะไรนะคะ อย่างเช่น มีหน้าที่ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตนะคะ เป็นฮอร์โมนเพศหรือ กระตุ้นต่อมน้ำนม แล้วก็ต่อมไทรอยด์หรือต่อมหมวกไตนะคะ ส่วนอาการที่พบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเหมือนอย่างที่บอกค่ะว่าเนื้องอกชนิดนั้นเนี่ยผลิตฮอร์โมนชนิดใดนะคะ ถ้าสมมติว่า ต่อมนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่กระตุ้นกระตุ้นต่อมน้ำนมนะคะ ก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่มีประจำเดือนนะคะ หรือว่ามีน้ำนมไหลทั้งที่ไม่ได้ให้นมบุตรค่ะ ส่วนในผู้ชายเนี่ยจะพบว่าสมรรถภาพทางเพศจะน้อยลงนะคะ เนื้องอกที่ผลิตฮอร์โมนที่กระตุ้นการเจริญเติบโตนะคะ ถ้ามีการ โตขึ้นของเนื้องอกส่วนนี้ จะทำให้พบว่าวัยรุ่นเนี่ยจะมีลักษณะสูงใหญ่นะคะ หรือเราเรียกว่า giantism นะคะ หรือในผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเป็นตอนที่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะทำให้มือเท้าใหญ่นะคะ ใบหน้าผิดปกติมีหน้าผากยื่นมีกรามใหญ่ร่วมกับมีความดันโลหิตสูงหรือว่าเบาหวานร่วมด้วยค่ะ ส่วนเนื้องอกที่ผลิตฮอร์โมนต่อมหมวกไตนะคะ ก็จะพบว่า คนไข้จะมีลักษณะของลำตัวอ้วนกลมนะคะ แล้วก็มีสิวนะคะ เรียกว่า Cushing Syndrome นะคะ ส่วน การรักษาค่ะ ส่วนทางด้านการรักษานะคะ การรักษาเนี่ยจะมีวิธีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม วิธีค่ะ วิธีการแรกนะคะ โดยทั่วไปต่อมใต้สมองบางชนิดเนี่ย เมื่อมีขนาดเล็กแล้วก็ทำให้มีระดับของฮอร์โมนผิดปกตินะคะ แพทย์ทางด้านหน่วยต่อมไร้ท่อนะคะ ก็จะให้การรักษาโดยการ ให้ยาเพื่อลดระดับยาของฮอร์เพื่อยาจะได้ลดระดับของฮอร์โมนลงนะคะ อาการก็จะหายไปค่ะ ในบางชนิดที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ ก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีการผ่าตัดนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะนำเสนอในวิธีการนี้ค่ะ ส่วนในต่อมใต้สมองที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ไม่สามารถเอาออกได้หมดก็จะใช้วิธีการฉายแสงนะคะ หรือในบางบางกรณีก็คือจะต้องใช้ทั้งสามวิธีร่วมกันค่ะ ก็วันนี้จะเป็นการนำเสนอการรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยหลังจากที่เราเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนะคะ ประมาณหนึ่งวันค่ะ ก็มีการตรวจเลือดนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะไม่ได้คือการจะมี ซี ที สแกนสมองนะคะ เพื่อยืนยันตำแหน่งของก้อนเนื้องอกนะคะ ว่าอยู่ในตำแหน่งใดและมีขนาดใหญ่ประมาณเท่าใดนะคะ ในขั้นตอนที่สองค่ะ หลังจากที่หลังจากกระบวนการนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดนะคะ จะมีอุปกรณ์ก็คือ กล้องแล้วก็มีอุปกรณ์ในการที่จะ สอดเข้าไปเพื่อที่จะดึงเอาเนื้องอกออกมานะคะ ก็ กล้องเนี่ยจะถูกสอดเข้าไปทางรูจมูกนะคะ แล้วก็ผ่านทาง ส่วนของโพรงไซนัสนะคะ ไปจนกระดูกที่จะเป็นส่วนกั้น เพื่อที่จะเข้าไปถึงต่อมใต้สมองนะคะ ในขั้นตอนที่สามค่ะ ภายหลังจากเข้าไปได้นะคะ ตัวกล้องก็จะทำให้เห็นกระดูกส่วนนี้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือเนี่ยเพื่อที่จะทำให้กระดูกส่วนนี้เป็นรูนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องมือเนี่ยเข้าไป แล้วก็สามารถ เอาเนื้องอกที่อยู่บริเวณ ต่อมใต้สมองเนี่ยออกมาค่ะ หลังจากที่เอาออกมาแล้วก็จะมีส่วนที่ถ้าในลักษณะของก้อนที่ใหญ่มาก ก็จะพบว่า จะมีโพรงหรือช่องว่างเหลืออยู่นะคะ ในบางกรณีที่ใหญ่มากเนี่ยก็จะมีการนำเอาไขมันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือได้มาจากบริเวณหน้าท้องนะคะ เติมเต็มเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้เป็นกาวนะคะ ซึ่งจะเป็นกาวทางชีวภาพอะค่ะ ฉีดพ่นเข้าไปเมื่อมีการแข็งตัว รูนี้ก็จะถูกปิดลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นกระบวนการที่ เสร็จสิ้นการผ่าตัดนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการดมยาสลบค่ะ พอหลังจากนั้นเราจะผ่านไปอยู่ที่ห้องสังเกตอาการนะคะ ซึ่งก็จะมีกระบวนการที่จะต้องมีการ สังเกตการหายใจนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังสัญญาณชีพนะคะ ความดันโลหิต ซึ่ง สิ่งที่เราอาจจะเจอได้ก็คือเราอาจจะมีอาการปวดนะคะ มีอาการคลื่นไส้ หรืออาจจะมีอาการคัดจมูกนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะสามารถบรรเทาได้ด้วยยานะคะ ถ้าปวดเนี่ย ขอให้ ผู้ที่ผ่าตัดเนี่ยได้บอกเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ ซึ่งก็จะมียาแก้ปวด มียาลดอาการคลื่นไส้นะคะ ส่วนจมูกเนี่ยจะมียาพ่นนะคะ ถ้าเผื่ออาการไม่ดีหรือว่ายังมีส่วนที่ต้องเป็นห่วงเนี่ยเราก็จะ ให้ไปที่ หอผู้ป่วยหนักก่อนนะคะ ก็คือ ไอ ซี ยู นะคะ ส่วนถ้าอาการค่อนข้างไว้วางใจได้ก็จะไปในหอผู้ป่วยธรรมดานะคะ สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินะคะ เมื่อกลับบ้านนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เมื่อเอา ส่วนของ อุปกรณ์ห้ามเลือดในจมูกออกนะคะ แล้วก็ มีการ ซี ที สแกน เพื่อ confirm แล้วเนี่ยเราก็จะ กลับบ้านนะคะ ก็จะมีส่วนที่กลับบ้านคุณหมอจะให้ยาแก้ปวดไปนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชนิดรับประทานนะคะ สิ่งที่เราห้ามทำเด็ดขาดเลยค่ะ ก็คือห้ามเบ่งถ่ายหรือ ไอจามสั่งสั่งน้ำมูกนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำจากหลอดค่ะ ซึ่งวิธีการหรือว่า พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะทำให้ความดัน ในโพรงจมูกเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้มีเลือดออกได้ค่ะ คุณอาจจะมีอาการอ่อนล้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มกิจกรรมควรจะเริ่มทีละน้อยๆนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ สามารถอาบน้ำได้นะคะ เมื่อกลับบ้านเนี่ย โดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเช็ดตัวหรืออย่างเงี้ยนะคะ ก็คือใช้ อาบน้ำได้ในวันถัดไปได้เลย นอกเหนือจากว่ามี แพทย์ห้ามนะคะ ส่วนอาการที่ จะต้องมาพบแพทย์นะคะ คืออาการเหล่านี้นะคะ ถ้าสมมติว่า มีน้ำมูกนะคะ หรือน้ำไหลในโพรงจมูกตลอดเวลานะคะ แล้วไหลไม่หยุด มีอาการโพรงจมูกเนี่ยบวมมากขึ้นนะคะ อาการนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าจะมีการรั่วไหลของน้ำไขสันหลังนะคะ ก็มีเลือดออกจากโพรงจมูกนะคะ จนไม่สามารถหยุดได้ หรือโพรงจมูกบวมจนทำให้คุณหายใจไม่ได้ มีไข้สูงขึ้นนะคะ อุณหภูมิร่างกายที่วัดทางจมูก เอ้ย วัดทาง รักแร้เนี่ยมากกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ แล้วรู้สึกว่าคุณรู้สึกตัวน้อยลง คุณซึมๆนะคะ ปวดศีรษะ ก็ให้มาพบแพทย์นะคะ ก่อน หรืออีกอาการหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นผลข้างเคียงนะคะ ที่อาจจะเกิดได้จากการผ่าตัดต่อมใต้สมอง ก็คือการเป็นภาวะเบาจืดนะคะ ซึ่งอาการก็จะมีอาการกระหายน้ำมากนะคะ แล้วก็ร่วมกับมีการถ่ายมีการปัสสาวะในปริมาณที่มากนะคะ เนื่องจากตัวต่อมเองเนี่ย เมื่อมีความกระทบกระเทือนนะคะ ก็จะทำให้การทำให้ปัสสาวะมีความเข้มข้นเนี่ยน้อยลงนะคะ ทำให้ปัสสาวะออกมาในปริมาณที่มากนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนักลด สี่อาการนี้เป็นอาการที่ คนไข้นะคะ ควรจะต้อง มาพบแพทย์นะคะ โดยที่ไม่ต้องลังเลใจค่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ แน่ใจในเรื่องของกระบวนการการผ่าตัดนะคะ เราจะมี วิดีโอนะคะ เพื่อนำเสนอกระบวนการในการผ่าตัดนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
This animation illustrates the removal of a large tumor and
จากวิดีโอนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นถึงกายวิภาคนะคะ ของต่อมใต้สมองนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณฐานกะโหลกอย่างที่เห็นนะคะ เป็นตัว ต่อมสีแดงอย่างนี้นะคะ
Face or scalp.
การผ่าตัดก็จะใช้กล้องค่ะ
Is working
ส่องเข้าไปนะคะ ผ่านทางรูจมูกนะคะ ก็จะเห็นว่าก็จะสามารถมองเห็นภายใน โพรงจมูก แล้วก็ในส่วนของโพรงไซนัสนะคะ พอมาเจอในส่วนของกระดูกค่ะ ก็จะมีการผ่านกระดูกเข้ามาแล้วตัดตรงนี้เป็นเยื่อหุ้มสมองอะนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้ เลาะออกก่อนนะคะ
The tumor hemisphere.
ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดูดนะคะ จะมีสองวิธีคือค่อยๆตัดออกหรือ อมีอุปกรณ์ที่ใช้เป็นดูดออกนะคะ ในกรณีที่อยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างอันตรายมากการดูดออกจะ ทำให้เกิดอันตรายกับบริเวณของ
Because the brain is not
อ
recovery time
ของตัว
days instead.
เส้นประสาทสมองนะคะ น้อยกว่าค่ะ ก็จะดูดออกจนจนหมดนะคะ อย่างที่บอกถ้าไม่หมดก็คือก็จะมีทางเลือกในการรักษาคืออการฉายแสงค่ะ
Benign and malignant.
อันนี้ก็จะค่อยๆดูด
Incisions
ไปนะคะ
Complementary treatments such as radiation therapy or chemotherapy
จนเกือบหมดค่ะ
after E P surgery if needed.
เมื่อหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นกระบวนการที่จะต้องเย็บปิดเยื่อหุ้มสมองนะคะ
No visible scars on the face.
แล้วก็จะใช้อุปกรณ์ในการแพ็คนะคะ จมูกเอาไว้ โอเค